เมื่อข้ามสะพานผ่านฟ้าลีลาศมุมถนนราชดำเนินกลางบริเวณที่ตัดกับถนนมหาชัยเป็นที่ตั้งของลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามที่ตั้งชื่อตามพระนามครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์เป็นลานสวนกลางแจ้งที่เปิดให้ประชาชนใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ รั้วโดยรอบเป็นรั้วเตี้ยมีเสาประทีปปลูกไม้ดอกไม้ประดับ โดดเด่นด้วยอาคารสถาปัตยกรรมไทยตั้งตระหง่านบนลานกว้างภูมิทัศน์งดงามด้วยมีโลหะปราสาทวัดราชนัดดารามวรวิหารที่สร้างตามพระราชประสงค์ของรัชกาลที่สามเป็นฉากหลัง บริเวณนี้จึงเปรียบเสมือนเป็นประตูสู่กรุงรัตนโกสินทร์ที่เป็นสีสง่าของบ้านเมือง กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย